สวัสดีครับ
เช่นนั้นก็ช่วยบอก มงคลและคนกล้า
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ
ออกจากปากของเจ้าเอง พวกเขากำลังรอฟัง
กับผม วันนี้ผมก็จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ งวดวันที่20งวดวันที่30นะครับ งวดวันที่30นะครับเดือน8 2566นะครับก่อนอื่นไปฟังคำเตือนนะครับคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับไปดูผลงวดที่28 ที่ผ่านมานะครับผลที่ออกนะครับ8264นะครับ64นะครับ80นะครับ ผมได้ที่6กับ4นะครับ ผมได้ที่6กับ4นะครับใครรูดนะครับ ใครรูดก็ได้นะครับ <laughs> ส่วนในชุดวินนะครับมี64นะครับตรงๆนะครับผมบอกแล้วนะครับถ้ามีในชุดวินแล้วผมจะไม่ให้ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถจับได้นะครับ บอก64นะครับผมก็จับไว้แค่4หางนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนรองก็4เหมือนกันนะครับ4 3 4 1 4 5 4 9จาก64ผมเอามาเป็น49ถ้าผมใส่46เข้าไปก็โอเคนะครับ ก็จะได้แบบ ไม่ต้องรูดนะครับถ้าใคร เล่นตาม ในชุดวินนะครับที่ผมจับไว้ให้นะก็ จะได้นะครับ ครับผม ส่วน82ก็เข้าไปทางฝั่งลาวนะครับ82นะครับ ไม่แน่นะ82จะมาฝั่งไทย <laughs> ครับผม สรุปแล้วเราได้ตัวรูดนะครับ ถ้าเรารูดก็ถ้ารูด6รูด4นะครับรูด6รูด4เราก็ได้6 4 9เราก็ได้6 4 2รอบนะครับ ถ้าเราเล่นในตามนี้ก็ถ้าใครเล่น ก็ถ้าสำหรับใครเล่น เลขมืออาชีพนะครับ จาก49ก็จะเป็น46นะครับ49ก็จะ46เพราะว่าเลข9กับเลข6ในตัวเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ ครับผม เราก็ไปดูนะครับ งวดวันที่30นะครับ งวดวันที่30ผมจะได้ที่0นะครับกับ8กัน4นะครับ ในชุดวินของผมมีเบิ้ลผมก็ไม่รู้จักว่าเบิ้ลจะมาไหม นะครับ08 97 86 75นะครับ ส่วนในนี้ผมก็ยังจับไว้อยู่ดีนะครับ6 6 6 8นะครับ ถ้าจะตัดออกก็ เป็นอะไรไม่รู้นะครับ ส่วน97นะครับผมเอาเป็น67ตัวกัน มันอยู่ในนี้นะครับ ติดไว้นะครับ2บาท2บาท3บาทนะครับในชุดวินนะครับ2บาทกับ ตัวกันนะครับถ้าใครเล่นนะครับ ก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวผมไม่อยากให้คลิปยาวนะครับผมก็จะไม่ อันนั้นนะครับ ก็ตามนี้ครับเพราะว่า ตัวเลขผมก็เขียนชัดเจนให้แล้วนะครับ ครับผมก็ตามนี้นะครับส่วนใครนะครับอยากเล่นสูตรที่2นะครับสูตรที่2ง่ายๆนะครับมีตะเบิลนะครับ44 33 22 11นะครับ11นะครับ11ก็อย่าลืมด้วยนะครับ11มันก็เหนื่อยหน่อยนะ11นะครับ77นะ22นะครับ ก็จะเป็นตอนนี้ก็เบิ้ลก็ไม่เสียหายนะครับ ถ้าใครอยากเล่นนะครับ ครับผมส่วนตัวจับ2ตัวผมจำไว้แบบนี้นะครับ ตามนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบก็ตามนะครับถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้างบน้อยนะครับเลือกเอาแค่ได้1สูตรนะครับ งบน้อยสุดก็คือสูตรที่2นะครับ ก็ใครมีงบเยอะก็เล่นสูตรที่1นะครับส่วน ตัวกันรอบนี้ผมจะไม่จับไว้เยอะนะครับ ผมถ้าใครชื่นชอบก็ตามถ้าใครไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เลยนะครับสวัสดีครับ